สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็จะมาเอาปลาของ
นั่นล่ะตอนนั้นที่
ตาวัดนะครับผม เอาไป
เอาที่ไปลงแก่ว่า
ฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับผม
แก่น้ำเหียน้ำตมขาว
ปลาเยอะมากเลยครับ
ตาข้าวเลย บ้านเขามัน
นั่นได้จักโต
ปลานิ่นตัวใหญ่บาดนี่
ไปจอดจัดการสิ
ว่ามันมีตัวมัน
เสี้ยนจอด
มันมาถามเอา
เอาฟองปลาอีหยังนี่ขาวๆนี่โอ้ดิงเหยียบปลาถุง
อ่า
ปลาถุง แม่นบ่ปลาถุงแม่นบ่
ปลากรอบ
ติ
ตัวงาม
โอ้เดี๋ยวไปบ้าน
ปนินที่พี่นะเนี่ย
ฮะ
ปนินที่พี่
ขอปนี้ โอ้ยว่าตายแล้วนะ
ว้า
มันจะโตยังว่าบ้านเดียวเดียวตอนเอิ้นมาพอยีป่องมาปวนมาเอาปลาไปต้มเด้
ยังไง
ที่พอ
อันนั้นมันถือนั่นถือมันถืองาไหมนะเที่ยง
เอ็น ว่าเอ็นไอเทน
อืม
เอาวัดจะเว้น
เอาเลย เอาแค่เดียวพ่อยัง
ตัวนี้บ่เอา
อันปลายังไงตัวน้อย
ตัวตัวน้อย
บ่เอ็น
ลงหนองนั่น
กับปล่อย
สลิดบ่เอา
เอาลง
กับ
น้อยปล่อยซะ
หนองนั่น
กับปลานิ่นตัวนี้น้อยบ่เอา
โอ้ยมันสิตาย
อุ้ยอุ้ย
ตัวน้อยปล่อย
เอาแต่โตพ่องามๆอันนี้เอาแล้วก็แล้วนี่
มันจะตายไหม
นี่ตัวซุ่ม
เห็นไหม
พ่อแค่เดียวก็พ่อ
พอแล้ว
เฮ็ดยังจำ
เอาไม่ไม่ตรงนั้นเอาออกจากไหน จัง
ปลาเว้ย
ตัวได้กับพ่ออยู่เว้น
เฮ้ย พ่อจังไรไปให้ผู้นั้นให้ผู้นี้ให้ลูกให้หลาน กินไปแจงตัวว่ามันกินแต่เฮาเนาะ
ว่าจะเตรียมรถไป
หัวดังนั่นเอาแต่ว่าบ่ได้ว่านเองนะ
เตรียมรถนี่นะเขาเตรียมรถ
อ๋อไปเจียมเจียมเขาจะมาเอาไหมเราจะว่าไปไว้ดูมันตายมันเสียเศร้าเอาละเอาละเอาก็กินมันมาเอาย่ำได้ไปดิแม่ป่าตาวันนี้วันแบบเดียวเท่านี้
ว้า
ว่า
ว
เขาจะว่า
ดังนี่ก็
อัน
ไปไว้
เอาแต่ว่าบ้านอีกบ่เอานะบ่
บ่มันบ่พ่อได้ใส่ได้
บ่ข่อยเห็นยังบอกว่า
ได้บ้านนะ
ก็เลือกเอา
จะไปหาละ
ทำมันจะไหลหุ่นบ่ล่ะ
เลือกเอาตัวใหญ่แล้วนี่
แหนั่นมานี่
มันตัวใหญ่หลายอยู่
ซ้ำกันกับ นั่นไหม บับบุบบับบุบบับปากแดงจึ้งจึ้ง
ว่าข่อยเบิ่งไงหมูเจ้าไปเฮ็ดหยังเรียมรีบไหมมันป่าบ้านเสียงกินหมดบ่น้องตา
พี่คันว่ากินเสี้ยนไม่กินปานเขาบ้าน
อืม อืม
ที่พี่เรียนบ่มัน
ป่าวัดป่าวัด
ปลาวัด
บ่ว่าคันปลาสลิดเอาเลยเด้อ
นั่น ติดมันติดกาแฟมัน
เอาอยู่บ่สลิด
เอาเลยเอาเลย
เอารถ
เอาไปย่างบ่
ปักก้อยให้กัน
ก้อยเหนียวตัวปลาสลิด
ย่าง
โอ้ยมันติดเอาเนี่ยเอามีดเอามีดมาตัดออกเลยนะ
ทั้งที่ นี่นี่มันไล่ไล่ไล่เป็นหนา
โอ้ยปลาหนองตานี่ไปหาจิกเห็นเมียเห็นวันสองเทียเท่านี้
ป่าวัด
มาเมื่อมาเกี่ยวเขาอยู่นี่ว่ามันสร้างจนเฮ้ย
<laughs>
อันซุ่มหมกซุ่มหมก
เอา
อ
ใหญ่ๆซุ่มอยู่
ปลาที่หลอกหลอกนี่ยางถึงมา
ือ
เอาอะไรพี่
ซุ่ม
นี่นี่
บัก
บ่เป็น
นี่อะไร
ใหญ่ๆ
ปลานิ่นดอกปลา
นี่นี่อะไรนี่
ปลาดุกนี่นี่ปลาคอนี่
พอพอใหญ่พอใหญ่ตัว
อะไรเป็นหนาพี่
มันออกแหเด้นั่นมันบ่อยู่แหเด้
นี่ ไล่ทางนี่ก่อนฟัง
โอ้ยตายว่าโอ้ยไงครับไงพอ
นี่ปลาตัวนี้
มันนี่ไล่ทางนี่ก่อนมันมันสิ
มันติดถือแหแล้วมันถึ
บ่จะช่วง
โอ้ยหมน
โอ้
มาตัดอัน
ไปเลย
ไล่เองเด้อ
ตัดเขาให้เท่าตัดหญ้าให้เท่าไหม
นะ
อยู่ผู้เดียวว่ามันพยพุดมากรอกว่าเท่าห้านี่
น้ำมันหลายๆนะ
เพราะว่านี่มันเขียว มันบ่คือเพิ่นเนาะ
โอ้
มานี่ก็บ่เว้าโพดเด้อมานั่งเบิ่งน้ำแรงทำนี่เด้อ
ปลาคอเด้อปลาดุก คือปลานิ่นนี่บ่
แนวปลาว่าทำไม
ปลานิล
แนวป่า
แนวปลา
มั่มมั่ม
มันเขาว่าทำแม่นบ่ล่ะ
หมุนหมุนนั่น
ทำมันไปพุ่นแม่นบ่ล่ะ
โอ้ใช่
มันบ่
แล้วก็มีเพียงเลี้ยงคักๆยังว่าทำป่าตาวัดเขา
แหนั่นบ้านนี่
นี่กัน
ไปยืนมันก็จับ
นี่ขนาดมันเปลี่ยน
เขาบ่